วันนี้ตู้ลายมานะครับ ตลาดนัดเจริญศิลป์นะครับ ตลาดนัดเจริญศิลป์ นี่แหละครับ วันนี้ตู้ลายก็มาขายกางเกงยีนเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าก็เยอะอยู่นะครับ ลูกค้าเยอะอยู่นะครับ ดูตอนนี้ค่ำๆ ค่ำแล้วนะครับ ก็มีลูกค้ามาเยอะแยะ วันนี้ตลาดนัดเจริญศิลป์นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ดูลูกค้า ลูกค้ามีลูกค้าเยอะนะครับ คนขายก็เยอะ ลูกค้าก็เยอะนะครับ นี่ตู้ลายขายกางเกงยีนนะครับ กางเกงยีนนี่ครับ สินค้าใหม่ กางเกงยีนนะครับ มาดูลูกค้าก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เย็นแล้ว มาถ่ายตอนเย็นๆนะครับ มาถ่ายตอนเย็นๆนี่ ทีแรกคนเยอะกว่านี้ ไม่มีเวลา ไม่มีเวลานะครับ นี่วันนี้เจริญศิลป์นะครับ